ຂໍກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວแอร์ไชยบุรีอีกแล้ว ກະມື້ນີ້ບ່າວแอก็ได้เดินทางมาหาแม่เฒ่าหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเห็นหลายๆ ช่องมาสัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นเนาะ กะยังบ่ได้รับการช่วยเหลือหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเพิ่นก็มีเฮือนหลังนี้แหละ หลังใหญ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ลูกหลานเพิ่นก็ไปติดคุกติดตะรางหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเพิ่นก็ได้สร้างมาหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อันนี้ก็ได้ยินจากปากจากชาวบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือเฮือนหลังนี้เพิ่นก็สร้างมาได้หลายปีแล้ว เพิ่นก็ได้ปลูกต้นหมากละกอ ปลูกอิหยังใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลูกหญ้าใส่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีคนสานต่อแล้ว ตอนนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลูกหลานเพิ่นก็ติดคุกหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเรื่องราวเพิ่นเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เห็นแวบๆ อยู่เมื่อกี้ น่าจะอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้มันฝนก็สิตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้ แม่เฒ่าก็อยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนซานเพิ่นก็มันเซเซแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีแม่เฒ่า สบายดี สบายดี สบายดีแม่เฒ่าเอ้ย ขออนุญาตเด้อ
โดย ขึ้นไปโลด
<laughs> แม่ตู้อยู่ผู้เดียวบ่แม่ตู้เนี่ย
เจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตเหน็บใส่คอเสื้อหน่อยเด้อแม่เฒ่า
เหน็บโลด
แม่เฒ่าชื่อหยังก็แม่เฒ่านี่เนาะ
แม่เฒ่าวงชัย
แม่เฒ่าวงชัยเนาะ เจ้า แม่อยู่ผู้เดียวแบบนี้ตะเลยบ่ ลูกหลานได้ใช่แม่เฒ่า
ลูกหลานกะ เขาหนีเบิด เขาบ่ได้ส่งเงินส่งคำ แม่ก็กินตามกลางบ้านนี่แหละ
ลูกหลาน ลูกแท้ๆ ก็มี
หลาน แม่บ่ได้มีลูก
บ่มีลูกบ่ บ่ อ๋อ เอาหลานมาเลี้ยงเอาบ่
แม่เขาตาย
แม่เขาตายแล้วก็เจ้าก็เลยเลี้ยงเนาะ
เลี้ยง <laughs> ได้จ้ะ
เลี้ยงจักคนน่ะแม่เฒ่า
เลี้ยงฮะ ห้าคนหกคน มาตายผู้หนึ่ง
ตายผู้หนึ่งเนาะ เขาหนีไปใช้ฝั่งไทยบ่
ฝั่งไทยพุ้นแหละ
เออ เพิ่นไปหลายปีแล้วฝั่งไทยนะ
หลายปีแล้ว หากบ่ได้เงินได้คำ
เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่บ่แม่
ติดต่อก็ติดต่อซื่อๆ แล้วบ่ได้เงิน
ผู้ชายบ่ไปหาเงินนะ
ผู้ชาย
ผู้ชายหมดเลยบ่
หมดเลย
บ่มีผู้หญิงเลยบ่
ผู้หญิงผู้เดียวก็จักอยู่ที่ไหนแล้ว ตั้งแต่ มันยังน้อยไปนะแม่มันแม่มันก็จนตาย
บ่ไปอยู่ไทยบ่
อยู่ไทยพุ่นแหละ
ผู้หญิงอะชื่อหยังแม่เฒ่า
นางดาวควัน
นางดาววันบ่
ดาวควัน
ดาวควัน
เจ้า
ดาววันหรือดาวควัน
ดาวควัน
ดาวควร
เจ้า
ดาวควรเนาะก็หรือว่าดาววันหรือดาวควรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดาวควัน
ดาวควรเนาะ
ไปตั้งแต่น้ำแม่มันแต่ยังน้อยพุ่น
มีรูปมีหยังเพิ่นอยู่บ่แม่
จักอยู่ไสได้หูหีบก็ได้
บ่มีรูปเลยบ่
เออจักอยู่ไส
รูปเล็กๆรูปน้อยๆที่ว่าเพิ่นถ่ายไว้ก็บ่มีบ่
บ่ได้ถ่าย
บ่ได้ถ่ายเลยเนาะ
เจ้า
รู้อยู่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ไสนี่
บ่จัก จักอยู่ไส
ไปไทยบ่
แต่ไทยน้ำแม่แต่น้อยพุ่นแม่มันตายแล้ว
ไปไทย เออแม่ตายแล้วเนาะ
แม่ก็ตายอยู่พุ่นแหละ
แม่ก็ตายอยู่ฝั่งไทยเนาะ
เจ้า
บัดนี้ลูกหลานก็บ่ได้ติดต่อมาหาเจ้า
ติดต่ออยู่หาบ่ได้เงินได้คำบ่ได้ผาก
เขาก็โทรมาถามข่าวอยู่เนาะ
โทรอยู่
อืม
หากบ่มีเงินมีคำโทรซื่อๆนี่แหละ
<laughs> โทรมาซื่อๆบ่
<laughs>
อืม
ถามกว่าชาวบ้านว่าบ่เชื่อก็ได้
ดนส่ำใดแม่แต่ว่าเพิ่นไปแล้วบ่มาเลยนะ
โอ้ดุนใด
ได้บ่10 ปี
นางดาวหันกลัว
นางดาวเออไปกับแม่โอ้ย20ปลายปีอยู่30ปีแล้วจักเนาะ
ไปนำแม่ฮะ แม่ตายแล้วอยากไปทางใดแล้วบัดนี้
เออ บ่เห็นเลยเนาะ นางดาวควรบ่หรือดาววันนี่แหละ
ดาวควร
ดาวควรเนาะ <coughs> แล้วผู้ชายได้ชื่อหยังแน่ใช่ไหม
ผู้ชายฮั่น
อืม
ท้าวภูธร
ท้าวภูธรเนาะ
ท้าวเกียงลำ
ท้าวเกียงลำเนาะแต่ก็อยู่ไทยหมดบ่ยัง
อยู่ไทยเบิด
อยู่ไทยหมดเนาะเอาลูกเอาเมียหมดแล้วบ่
จักเอาบ่เอา จัก
อืมบ่จักเลยเนาะ
เอาก็เอาแนวนั้นเหรอวะบ่จัก
เนาะบัด
เสีย
ผู้ใดจะคือเห็นชาวบ้านว่ามีผู้ใดติดคุกติดตารางบ่
แต่ติดคุกก็อยู่ในนี่แหละ
อืมอยู่ไส
ชิ โน่หั่นแหละ
อยู่ในเซโนบ่
จ้ะ
ติดนานนะบ่แม่
แต่เดือน10
แต่เดือน10เดือน10
เดือน10 ปีนี้ปี
ปีแล้วเนี่ยบ่ ปีนี้บ่เออ
นี้ ปีแล้วนี่
แต่ว่าเฮ็ดปีใดสิออกนี่
จักแลแม่ก็บ่ได้พัวพัน แม่
บ่ได้
ทุกข์ยากเงินคำก็บ่ได้มีแม่ก็โช
อ๋อ
ไปสิได้บ่ได้เลยอยากกินแล้วก็คานไปหาแค่บ้านนี่แหละ
อืม
ถามเบิ่ง
ไปหาหยังกินนะ
ชาว หาเขียดแล้วมื้อนี้แหละ
อืมไปหาเครียดบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาได้กิน
กินน้ำชาวบ้านนี่แหละ
ชาวบ้านเอาให้บ่ไร่นาตะกร้าเจ้าบ่มีแล้วมีก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะเฒ่าแล้วแก่นบ่มีเลยเนาะไร่นาตะกร้าก็เนาะ
บ่ มี มีเท่านี้แล้วลูกเอ้ย
อืมน้ำในนี่ได้ไผสิซื้อให้แหม
ลูกหลานนั่นมื้อนี้แหละเขาซื้อมาเงินแม่นี่แหละ 3,000 ให้เขาค่ะ
เออตู้หนึ่ง3,000เนาะ
เจ้า เขาก็มาให้
อืม
ลูกหลานเงินใกล้นั่นมื้อนี้แหละ
อืม เฮ็ดได้แม่เฒ่าจังมีเงินซื้อน้ำซะ
อ้าว
หาหยังขาย
ขายผักขายหมี่นั่นมื้อนี้แหละ
เออเพิ่นไปขายตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ลูกหลานนั่นมื้อนี้แหละ
ซื้อเพิ่นช่อยเนาะต่างซอยต่างซื้อนะต่างซอยนี่แหละเนาะ
เพิ่นซอย เขาขอนั่นนี่แหละเขาก็เอาเงินให้
อืม
บางหันก็กินน้ำกล้วยนี่แหละมันหมดแล้ว
กล้วยปลูกกล้วยขายเนาะ
พอได้ น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละเอาไปเฮือนนั่นเฮือนนั่นเฮือนนั่นเขาก็ให้กิน
เมื่อกี้นี่ก็ไปอยู่กลางบ้านเนาะไปปบผลบ่
พบ <laughs> ย่านฝนฟ้าแตกย่านลมย่านมันลงจากซี่เด้
เอ
เบิ่งแน่มันย่วยลงมาทางนี้เบิดแล้วฮะ
อ มันเซลงใต้เนาะ
เลย
มันก็ธรรมดาบ่มันเฮือนต่ำแม่เอ้ย
บ่เขาบ่ได้ใช้ไม้ยิงลมหั่นนะ
บ่ได้ใช้ไม้ปั้นลมบ่
ไม้ยิงลมทางกลางอันนี้เขาตอกแค่หัวเสาซื่อๆไม้อันนี้หั่น
เออ ตกอยู่หัวเสาเออแม่นๆๆๆมันบ่อยู่ดอกเนาะ
มันบ่ได้อยู่เหล็กตะปู มันเลยย่วยเบิดบาดนี้
อืม
ลมพัดแล้วก็บ่จักพาเฮือนคุแล้วจ้ะว่า มันเปื่อย
บ่ย้านแหล้วเนาะ
ย่านแหละ
<laughs> บัดข้าวแลงกินกับหยังมื้อนี้น่ะ
จักสิกินกับหยังเลย
บ่รู้จักเลยแหล้วติ
ข้าวนั่นขึ้นมาแต่วัดเพิ่นได้จามเอ็นแล้วบ่ไม้หนึ่ง
อืมเพิ่นเอาจำเอ็นให้บ่
ไม้ฮะ เจ้า
เออ
กินกับผู้ภาคแรกๆกินบ่ได้บ่มีแขว
อื
กลืนเอานี่แหละ
ม กลืนเอาบ่
กลืนเอา
บ่มีแข้วหย่ำเนาะจักสิกินหยังนั่นน่ะ
บ่มีแล้วอยู่เนี่ยในนี่ฮะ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 
เออมันสิร้อนหมดแล้วเนาะ
มันสิร้อนบ่แล้ว
<laughs> สิร้อนหมดแล้วเนาะ
กลืนเอาซื่อๆอย่าว่ากินข้าวเลยกะ
อืม
แค่แล้วก็ไปกินน้ำไปกลืนบ่ลงบาดนี้โตนหัวกระได ก็
เจ้าหั้นนะ
เจ้ายังบ่ลงแล่นขึ้นมากินน้ำอีก
อืม
บาดมันลงหมด หมดแผ่นดินอันนี้ลายหมดเกือบตาย
บ่เนาะก็จะกินคำใหญ่แล้วบ่กินคำน้อยแล้วเนาะ
บ่ได้คำใหญ่
มันน่ะแค้นน่ะเนาะมันบ่มีน้ำลาย
เฮาบ้วนนี่ที่มันบ่แตกหั้นได้ข้าวเหนียวหั้นนะ
เออ
เกือบตายว่าตอนแลง
เจ้าคือบ่กินข้าวต้มข้าวหยังบ่มีบ่แม่เฒ่า
มีเขาเอาให้ฮะ
อืม อืม
กินผัดบ่อิ่ม
บ่อิ่มบ่คือข้าวเหนียวเราเนาะ
บ่คือข้าวเหนียว
อืม
โอ้ยมื้อนั้นหัวใจเต้นตายผู้เดียวแท้ๆนั่งอยู่ในนี่แหละ
อื
6 โมงแลง
ม
ตึบตึบตึบสิหมดอีหลีได้บาด
อืมบ่มีไผมาเบิ่งเลยบ่
บ่แล เขาก็บ่ได้รู้จักของ 6โมง
เขาบ่รู้จักเนาะ อืม
แล้วก็มางมกินยาเชิดชูหัวใจค่ะ
อืม
มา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  ตื่นมาแล้วก็เกือบก็ตายคืนนี้ว่ะหัวใจเต้น
อืมแม่เป็นโรคไอ้หยังประจำตัวอยู่บ่
เป็น
เป็นโรคอิหยังน่ะ
โรคหัวใจวาย
โรคใจวายเนาะ
ประดงแน่
ประดงอีกเนาะ
ประดงแล้วมันไปบ่ได้มันคัดนี่
ปวดหลังบ่
คัดมืดยาวๆมึน
อืม
ไปใช้ก็บ่ได้อีกว่ะ
อืม แม่ก็มีบ่มีอ๋อมีไฟฟ้าใช้อยู่เด้นี่แม่เนาะ
เออก็เข้าพร้อมเฮือนนี่แหละหมดเท่านี้แล้ว
<coughs> บัดแต่ละเดือนแม่เสียจั่งใดนี่เพิ่นเก็บอยู่บ่
7,000
7,000
เจ้า
เดือนหนึ่งบ่
เดือนนี่ฮะ7,000
เสียแล้วบ่
เสียแล้ว
อืมเจ้าก็มีเงินเสียอยู่เนาะ <laughs> เออ
อ้าวเสียอันขายน้ำมันนี่แล้วลูกหลานเอาให้แล้วเสือกะนั่งอยู่นี่นี่ชาวบ้านเขาก็ยื่นให้10,000
อืมพอได้เสียเนาะ
พอได้เสีย
ย้านว่าย้านเจ้าบ่มีเงินเสียเงินหยังเนาะ
แม่ก็บ่ได้กินดอกอดเอาแหละ
เอาไว้เสียค่าฟอกค่าไฟเนาะ
เอาไว้เสียนี่จ้ะ
อื
ไปกินพี่ชังแหละ
เคยมีว่า บ่คือแบบเดือนหนึ่งบ่ได้เสียค่าฟงค่าไฟนี่เคยอยู่บ่แม่ หรือว่าเสียมาตลอดบ่
เสียตลอด
เสียตลอดเนาะเก่งๆๆแม่เอ้ยเก่งๆ
เสียอยู่ตลอด
เก่งๆ
<coughs> ลางเทื่อเฮา บ่เจ็บแฮงเฮาก็ไปเลาะนำมันนี่ไปได้กบซะ
อืม
พูดหนึ่งช่องพูดเขาไปขายให้
อื
เขาได้เสีย
มอืม
เนี่ยนี่หั่น ยังเงิน10,000 กีบ
เดือนนี้ได้
ไปเสียภาษีเฮาไปบ่ฮอดพู้ ภาคหนทาง <laughs> ที่ดินนี่แหละ
เสียภาษีหยังน่ะ ที่ดินบ่ เท่าใดน่ะแม่
10,000
10,000เออแต่เพิ่นเก็บก็บ่ถูกเอ้ยถูกอยู่เนาะเพิ่นเก็บถูกอยู่
มันจักแม่นแล้วแม่ก็บ่จักอันนี้ลืม
ปกติมันก็เสียหลายอยู่เพราะว่าแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเขาอาจจะรู้ว่าเจ้าบ่มีหยังหั้นนะเพิ่นก็น่าจะลดผ่อนให้ว่าจักเนาะ
บ่ เสียจังซี่
เสียแบบนี้ตลอดบ่เออก็ยังดีแม่ก็ยังดี
ตลอด
แต่ว่าที่หลับที่นอนเจ้าก็โอเคเนาะยัง มี ครบหมดแล้วเพราะว่ามันก็มืดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
แม่ไปเก็บหมากงิ้วนี่แหล้วลูกเอ้ยกลางบ้านกลางเมืองแล้วมาญาติ
ยัดเอาเองบ่นี่เนาะ
เจ้า
หมอนมุ้งผ้าห่มอิหยังก็มีครบหมดเนาะ โล่งโจ้งเลยเนาะ <laughs> เออเสื้อผงเสื้อผ้าได้ใช่ไหมเฒ่า
ชาวบ้าน บ่มีเลย
บ่มีบ่
ชาวบ้านเอาให้แน่หมอนก็ได้
เออเสื้อผงเสื้อผ้าเพิ่นก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีสิ้นจักผืนจ้ะสิ้นเสื้อ
สิ้นกะหาหุพื้นได้แหละ
สิ้นน่ะนะ
สิ้นแต้มนี่แหละ
สิ้นแต้มหยังเสื้อผ้าได้จ้ะ
ผ้าห่มก็ช่องพื้นผ้าห่มขาด
เออ ผ้าห่มอันใหม่บ่มีบ่
<laughs> บ่
ยังบ่มีเนาะอันใหม่อันหยังเนาะ ก็โอเคเด้อมื้อนี้ก็เดี๋ยวลูกก็ สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาหาเนาะก็เห็นหลายๆช่องมา
เจ้า
ไอ้สัมภาษณ์ทำหยังเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้มา สอบถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเนาะก็เห็นแต่ชาวบ้านเพิ่นเว้าเนาะที่บ่าวแอก็เข้ามาก็
เจ้า
แม่นความจริงอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เรือนหลังใหญ่นี่ปลูกจักปีแล้วแหม
โอ้ย แต่มาอยู่นี่
แต่มาอยู่นี่เนาะ
ปุ๊บอันนี้ฮะ
ก็บ่มีไผสานต่อเลยเนาะ
บ่แล้ว
ลูกหลานก็
เงินก็บ่มีแหละอยู่ แม่นี่บ่ได้อยู่ดอก ไผสิเฮ็ด
แม่นแม่นบ่มีผู้สานต่อแล้วเนาะ
ก็เบิ่งจังซี่แหละนี่จักมื้อใดแล้วมันสิลง
มันสิลง <laughs> ลงทับหัวเด้
เสียเงินเพื่อเสียคำก็ยังว่า
อ๋อ อ๋อ มื้อนี้ก็ลูกก็ให้แม่20,000เด้อแม่เด้อ
เจ้าขอบมกขอบใจ
<laughs> เอาไว้ให้เจ้า ซื้อ ขนมข้าวต้มขนมอยากหยังก็ซื้อแม่เอ้ย
โดย
<laughs> ก็โอเคเด้อมื้อนี้ก็ลูกก็ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อสบายดีแม่สบายดีสบายดี
จ้าสบายดี
สบายดีสบายดี ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้สอบถามเรื่องราวของแม่เฒ่าเพิ่นก็เป็นตาสงสารแม่เฒ่าเพิ่นหลายเนาะก็คือว่าแท้จริงนะเฮือนเพิ่นก็หลังบักใหญ่อยู่แต่ว่าได้หลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือลูกหลานเพิ่นก็ไปไทยแล้วก็บ่ได้ก็ติดต่อมาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ช่วยเรื่องเงินเรื่องคำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเพิ่นก็ได้เป็นเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าหมดเนาะแม่เฒ่า <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้าหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แกะหมดเดือนนำบ่ได้
เออปลูกมะแข้งมะเขือมะละกอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้จักปีแล้วตัวนี้แม่เฒ่าอันอยู่นี่นะเฮือนใหญ่เนี่ย
บ่แม่น8-9 ปีเลย
8-9 ปีแล้วเนาะ
ออกอันปีอัน2014เท่าใดจักปี
โอ้ยหลายปีแล้วเนาะพ่อแม่ก็เดินเพิ่นก็กว้างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่า มันบ่มีคนสานต่อแล้วก็บ่มีคนเลี้ยงเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าหลานเพิ่นก็ไปอยู่ไทยก็บ่มีเงินมีคำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่คนเดียวก็ตอนนี้ก็เจ็บโซพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ